วันนี้เป็นวันที่ดีเหมือนเดิมมันช่างน่า เบื่อชิบหาย มึงมานี้
โอ้ยโอ้ยมึงทำเหี้ยไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ
หาอะไรทำดีวะ คิดไม่ออกว่าอะ คิดออกล่ะ เอาล่ะ ไอไก่น้อย ถึงเวลาที่ฉัน จะดัดแปลงแกโดยการตัดร่างกายแกออกเป็นชิ้นๆและประกอบให้เป็นหุ่นยนต์ เอาล่ะได้แล้วหุ่นยนต์ดัดแปลงจากไก่ ฉันลองเปิดใช้งานดีกว่า หวังว่ามันคงไม่หลุดออกจากการควบคุมอะนะ โอเค แบบนี้คือไปได้ กูว่าแล้ว จะสู้มึงก็มาดิวะ สีม่วง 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 เจ๋งดีว่าในที่สุดหุ่นที่ฉันสร้างก็สามารถสู้กับฉันได้ตัวตัวแล้ว แต่ความเร็วช้าไปหน่อย กระบวนท่าเคลื่อนที่ไว้เหนือแสง เจ๋งสุดๆเจ๋งจริงๆ ถึงจะตามความเร็วไม่ทัน แต่ก็ฉลาดพอที่จะป้องกันตัวเองไว้ได้ ฉันชอบแกวะดีที่มีปุ่มปิดฉุกเฉิน ขอเก็บไว้เล่นทีหลังละกัน
มึงนี้ชอบหาเรื่องใส่ตัวจัง